กลายเป็นข่าวฉาวสำหรับประเทศไทยอีกแล้ว หลังมีชาวญี่ปุ่นเรียกแท็กซี่ของไทยนะครับแล้วไม่ยอมกดมิเตอร์ บอกว่าจะคิดเหมา พอไม่ยอมคนขับมีท่าทีไม่พอใจครับคว้ามีดมาจะมาทำร้าย พอไปแจ้งความตำรวจไม่รับแจ้งความอีก ล่าสุดทางผู้กำกับต้องออกมาชี้แจงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนอื่นไปดูคลิปต้นเรื่องครับ
ちょっともしかしたら危ないかもしれないんで、行きましょう行きましょう。
นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่เป็นคลิปหลักฐานที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเขาถ่าย แล้วก็เอาไปโพสต์ลงใน ทวิตเตอร์ หรือว่า X พอโพสต์ในโลกออนไลน์คิดดูผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทย
ค่ะ
กลางเมืองคนขับแท็กซี่ปรีเข้ามาแบบนี้จะมาทำร้ายนะครับ คือทางชาวญี่ปุ่นเล่าว่าตัวเองเนี่ยโดนคนขับแท็กซี่เรียกเก็บค่าโดยสารแบบเหมาไม่ยอมกดมิเตอร์
ค่ะ
พอตัวเองไม่ยอมเนี่ยก็เลยโดนคนร้ายก็คือเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยถือมีดวิ่งไล่จะมาทำร้ายจนต้องวิ่งหนีตายมิหนำซ้ำที่มันช้ำใจไปมากกว่าคือพอไปแจ้งตำรวจตำรวจไม่รับแจ้งความ
โอ้โหนี่มันปวดใจนะคะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะไปกระทบกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวทีนี้พูดถึงตำรวจค่ะด้านพันตำรวจเอกประสบโชคเอี่ยมพินิจผู้กำกับสน.ห้วยขวางบอกว่าชาวญี่ปุ่น2รายที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเรียกแท็กซี่จากหน้าศูนย์การค้าฟอร์จูนทาวน์เพื่อไปร้านอาหารในซอยรัชดาภิเษก3เมื่อนั่งในรถแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์และเรียกค่าโดยสาร150 บาททั้งที่ระยะทางไม่ห่างกันมากจึงทำให้ผู้เสียหายไม่พอใจเลยพยายามที่จะลงจากรถแต่ถูกแท็กซี่พูดจาต่อว่าแล้วก็วิ่งมาทำร้ายใช้เท้าเนี่ยเตะไป1ครั้งแต่ผู้เสียหายเขาหลบทันค่ะจึงโดนแค่ข้อมือเล็กน้อยเท่านั้นจากนั้นผู้เสียหายก็ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายคลิปถ่ายพฤติกรรมของแท็กซี่ไว้ทั้งหมด ส่วนคนขับแท็กซี่กลับไปที่รถเพื่อที่จะหยิบมีดแล้วก็วิ่งปรีเข้ามาทำร้ายร่างกายอีกครั้งหนึ่งผู้เสียหายจึงพยายามที่จะวิ่งหลบหนีแต่เมื่อหันกลับไปปรากฏว่าแท็กซี่คนนี้ขับรถออกไปแล้ว ทีนี้หลังเกิดเหตุแฟนของผู้เสียหายค่ะเป็นคนไทยนะคะก็ได้แจ้งเรื่องมายังเพจของสน.ห้วยขวางตำรวจก็พยายามที่จะติดต่อกลับไปแต่มาติดต่อได้ก็คือเช้าวันที่6 กุมภาพันธ์ก่อนแจ้งให้ผู้เสียหายมาแจ้งความจากนั้นชุดสืบสวนแกะรอยพิสูจน์ทราบคนขับแท็กซี่เป็นชายอายุ72 ปีเรียกให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนโดยคนขับแท็กซี่เนี่ยอ้างบอกว่าผู้เสียหายปิดประตูแรงตัวเองเป็นเจ้าของรถรู้สึกว่าไม่พอใจ แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะไม่ได้เสพสารเสพติดหรือว่าเมาสุราอะไรแต่ว่านิสัยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวไปฟังเสียงค่ะ
รู้เรื่องทุกอย่างแต่อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายอะไรเงี้ยนะครับ
ก็คืออารมณ์ไม่ปกติ แต่ไม่ถึงขั้นแบบจิตไม่ปกติ
ไม่ใช่ฮะปกติจิตปกติรู้เรื่องรู้สติสัมปชัญญะทุกอย่างแต่ว่าอาจจะควบคุมอารมณ์ไม่ได้แล้วก็ฉุนเฉียว พอมีการโต้เถียงกันก็ตัวเองก็มีอาวุธด้วยก็เลยลงมาก่อเหตุดังกล่าว
นี่แหละครับทางผู้กำกับสน.ห้วยขวางยืนยันนะครับว่าตำรวจทำงานนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าละเลยไม่ยอมรับแจ้งความไม่ใช่ตำรวจดำเนินการแล้ว
อืม อืม
และมีการแจ้งข้อหาด้วย
ใช่ คือทั้งหมดเนี่ยหลังจากเกิดเหตุนะคะ มีการเรียกตัวแท็กซี่รายนี้มา แล้วก็แจ้งข้อหาทั้งหมด 4 ข้อหา ส่งฟ้องยังศาลแขวงพระนครเหนือ โดยศาลพิพากษาข้อหาทำร้ายร่างกาย และทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว จำคุก 1 เดือน ปรับไป 5,000 บาท แต่สารภาพลดโทษจำคุกเหลือ 15 วัน ปรับ 2,500 บาท ส่วนข้อหาพกพาอาวุธมีดปรับไป 500 บาท รวมโทษจำคุกทั้งสิ้น 15 วัน ปรับทั้งหมด 3,000 บาท แต่จากการรับสารภาพให้รอลงอาญา 1 ปี ส่วนข้อหาเก็บค่าโดยสารเกินอัตราที่กำหนด ก็ได้เปรียบเทียบปรับเป็นพินัยไป 1,000 บาท และได้ทำหนังสือแจ้งไปยังนายทะเบียนกรมการขนส่งทางบก พิจารณาให้พักใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะ และพิจารณาเพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะต่อไปด้วยนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ คือเราเห็นก็กังวลเหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องของความปลอดภัยที่สำคัญเนี่ยทำงานบริการอาจจะต้องเก็บอารมณ์นิดนึงไหมไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไหมคะ
ครับก็ยอมรับอ้างว่าเป็นคนหัวร้อน
ค่ะ
อารมณ์ฉุนเฉียวนะครับ
โอ้แต่ถือมีดมานะก็ไม่ไหว
แม่